โอเคครับ สวัสดีครับกับ KuGame Channel นะครับ วันนี้ก็มารีวิวรถตัวเองนะครับ เป็นรถใหม่ ผมซื้อมานานแล้วแหละนะครับ แต่ก็ไม่มีเวลาสักทีนะครับ เป็นรถมินิไบค์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเป็นรถรุ่นไหนนะครับ แวบ นี่ครับ อยู่ต่อหน้าครับ เป็นเจ้า Monkey ครับกำลัง เป็นกระแสช่วงนี้นะครับ ก็กลุ่มเล่นบางกลุ่มนะครับก็ถือว่าไม่กระแสมาก ก็มีกลุ่มเล่นบางกลุ่มอยู่นะครับ แต่ว่า ในกลุ่มคนที่เล่น Monkey ก็เยอะอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็น Honda Monkey 125 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ก็คือ Monkey เขาได้ออกมา2ตัวแล้ว กับ Monkey Gen ใหม่นะครับ ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับตัวที่เป็น Z50 ที่ว่าเป็นรถโบราณนะครับเดี๋ยวตัวนี้เป็น gen ใหม่แล้วนะครับ แต่ว่าตัว gen ใหม่เขาออกมา2ตัวแล้ว ตัวแรกก็จะแตกต่างกันแค่ เครื่องยนต์กับตัว โครงนะครับ ตัวโครงกับตัวสีนะครับ โครงก็จะ โครงเป็นสีนะครับ เป็นสีเดียวกันกับรถ แต่ว่าตัว 2021 นะครับ ตัวนี้ 21 แต่ปีนี้ 22 แล้ว จะเป็น โครงสีดำนะครับ แล้วก็ body ก็เป็นสีรถนะครับ ส่วนตัวนี้ผมแต่งไปเยอะแล้วนะครับเดิมๆมันไม่เป็นอย่างนี้นะครับ ผมว่าจะทำรีวิวตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่า ไม่ค่อยว่างก็เอาวันนี้แล้วกันนะครับ ก็ในเวอร์ชันที่แต่งไปแล้วหน่อยนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทรงมันจริงๆเดิมมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีท่อที่เปลี่ยนนะครับ มีหลายอย่างอยู่ที่เปลี่ยนนะครับ แต่ก็มาดูกันหลักๆนะครับ ถ้าถามเรื่องราคาคันนี้ก็อยู่ที่ 99,700 นะครับ เงินสดนะครับ ก็บวกพรบ บวกอะไรก็แสนกว่าบาทนะครับ โอเค แต่ตัวนี้เป็นตัวสี standard นะครับ มี3สีเหลืองดำแดงนะครับ ตัว 2021 นะ แต่ 2019 2018 ที่ออกมาแรกๆจะ มีสีน้ำเงินด้วยมั้ง ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตัว limited ก็ออกมาคือเขาเอาใจกลุ่มตลาดที่ว่า มีตังหน่อยก็จะมีสีแปลกๆนะครับ มีลายเยอะอยู่ถ้าศึกษาเยอะนะฮะมีหลายสีอยู่นะครับ ก็ที่มันต่างกันตัว limited ก็ต่างแค่สีนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ โอเคสำหรับการซื้อ Monkey นะครับ จะไม่ซื้อที่ศูนย์ Honda นะครับ จะเป็น club house เป็นของ Honda แหละแต่ว่าเขาจะแยกออกมาเหมือน Big Wing ที่เป็น Big Bike นะครับ แต่เขาจะแยกออกมาเขาจะขายเทียบกุล CT แล้วก็ C 125 นะครับ ประมาณเขาเรียกว่า club house นะครับ ก็ การ maintenance ก็ถ้าถามว่ามันก็เหมือนรถทั่วไปแหละเหมือน NMX นะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก แต่ว่าของแต่งเยอะเหลือเกินนะครับแล้วก็ราคาแพงมีหลายเกรดด้วย มีฝั่งไทยฝั่งญี่ปุ่นนะครับ ฝั่งก็ไต้หวันก็มีนะครับ เอาง่ายๆก็คนที่เล่นก็ ราคาของแต่งค่อนข้างสูงนะครับ มาดู ตัว โดยรวมนะครับ อาจจะมีหลายช่องเขารีวิวไปแล้วล่ะรถนี้มันออกมานานแล้วนะครับ ก็เป็นรีวิวของผมแล้วกัน ตัวโช้คหน้าให้เป็น upside down นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันสเปคเดียวกันกับ MSX ไหมนะครับ แต่ที่ต่างๆก็คือ มันได้สีตามสีรถนะครับ แต่ MSX จะเป็นสีเดียวเลยก็คือสีทอง ตัวนี้มันจะ ได้สีตามสีรถนะครับ ถ้าสีน้ำเงินโช้คหน้าก็จะให้เป็นสีน้ำเงินมา ครับ ตัวนี้เป็นยางเดิมนะครับ มันยางกึ่งวิบากนะครับ ค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะ ก็ ล้อหน้าล้อหลังก็จะ ประมาณนี้ ไซส์ใกล้เคียงกันน่าจะใหญ่กว่าเท่ากันเลยมั้งผมว่าเลยอาจจะใหญ่กว่านะครับแต่ตัวเลขผมไม่ได้ซูม ชัดนะแต่ก็ใกล้เคียงกัน จานหน้านะครับ จานหน้าชุดเบรกหน้าไล่แต่ข้างหน้าแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น 220 มิลเหมือนเวฟทั่วไป เหมือน AX เดิมๆนะครับ เป็นปั๊มนิชินที่ให้มาตามสไตล์ Honda นะครับ โอเค แต่ว่าหูยึดปั๊มเห็นว่าไม่เหมือน NSX นะครับ เอ้ยหูตรงโช้คหน้าเนี่ยไม่เหมือนกันนะ ตรงยึดปั๊มไม่เหมือนกันนะครับ เพราะตัวนี้มันจะมีกาดบังโคลนด้วยมั้งกาดกันหินอะไรอยู่ตรงเนี้ย นะครับมีแตกต่างกันอยู่ แต่ก็ ใกล้เคียงกันนะครับ บังโคลนหน้านะครับ เป็นบังโคลนโครเมียมเป็นเหล็ก นะครับ มีแต่ ตรงที่ไฟนะครับ ตรงไหนที่ผมแต่งผมก็จะบอกว่าเป็นของแต่งนะ ไม่ใช่ของเดิม ไฟหน้าเนี่ย ออกสไตล์ CB ตัวใหม่เลย Big Bike อ่ะ เป็น LED ดีไม่ดีมันเป็นไฟเดียวกันเลยผมว่า เหมือนที่ว่า NSX เป็นไฟท้ายกับ CBR 105 ไอ้650อ่ะตัวเดียวกันนะครับ Honda เขาก็คล้ายๆ เอา part ใกล้ๆเคียงกันนะครับ โอเคนะครับ ต่อไป ไฟเลี้ยว LED คันนี้เป็น LED หมดแล้วส่วนมากรถสมัยใหม่เลยก็เป็น LED หมดแล้วนะครับ ตรงนี้ยังเป็นของเดิมอยู่นะ เดิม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 หมดเลยช่วงหน้านะครับ ก็จะมีบูทล้อที่เป็น งานมีเนียมกึ่งนะครับ ชึบฝั่งนี้นะ โอเคนะครับล้อแม็กเป็น ขอบ12ไซส์เดียวกันกับ MSX อันเดียวกันเลยนะครับ อันเดียวกันเลย ต่อไปนะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้มือคลัตช์ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็น CRG นะครับ อันนี้เป็นงานเหมือนนะ ไม่ใช่ของแท้นะครับ แล้วก็ ตัวตุ้มปลายแฮนด์เป็น Brembo นะครับ แล้วก็มี ปลอกแฮนด์เดิม ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนแต่ว่าปลอกแฮนด์เดิมดีมากถือว่าเหนียวนะครับ มา ไม่ติดมือถือว่าดีไม่เปลี่ยนดีกว่าของเดิมให้มาดีแล้ว นะครับ แล้วก็ค้ำบาร์นะครับ ก็ อันนี้ก็ เปลี่ยนนะครับใช้ของ ทั่วไป Lazada นี่แหละนะครับแต่ใช้ของแบรนด์คิตาโกะทากาวะก็มีตัวนั้นมัน1,500นี่ผมซื้อ200 100กว่าบาทนะครับ ก็สามารถใส่กันได้ แต่แต่งนิดหน่อยนะครับ ไม่ตรงรุ่นแต่ว่า มันแปลงใส่ได้นะครับสำหรับคนที่งบน้อยก็ ทำตามได้ไม่ว่ากัน แล้วแต่ความพอใจนะครับ ก็มียึดสายนะครับ ยึดสายคันเร่งเนี่ย หัวกระจกผมถอดออกไปแล้วนะครับ ปั๊มมือปั๊มบนเป็นปั๊มเดิมอยู่นะครับ ก็เหมือนเวฟแหละเหมือนทั่วไปของ Honda นะครับ โอเคต่อมา ก็ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ที่จริงตรงนี้มันจะมีหม้อกรองนะครับ ตรงนี้มีหม้อกรอง แต่มันเกะกะ มันใหญ่มากเลย แล้วแต่ชอบแบบบางคนก็ไม่ถอดก็จะมีของแต่งเป็น Kevlar เป็นอะไรไปนั่นก็มีนะครับ ตัวนี้เป็นหัวฉีดนะครับ หัวฉีดเครื่องนี่เป็นเครื่อง5เกียร์ นะครับ เป็น บล็อกใหม่แล้วเป็นบล็อกของ Honda ตัวใหม่เวฟ110ตัวใหม่ก็เป็นบล็อกนี้นะครับ โอเค ถอดนี้ผมถอดกรองออก ว่าจะซื้อ oil มาใส่อยู่นะครับเดี๋ยวรอก่อน ก็พอถอดกรองออกนะครับ ปัญหาก็คือผมกลัวฝุ่นอยู่นะครับก็ยังรักรถอยู่ก็ ไปให้ร้านทำ header ทำ ท่อนะครับเขาทำ ทางเดินอากาศให้ใหม่นะครับแป๊บนึงปรับแสงก่อน เนี่ยให้มันงอมาเข้าด้านข้าง แล้วก็มีกรองเปลือยข้างในนะครับ มันก็ดีกว่าดูดสดนะครับ อันตราย โอเคนะครับ จริงๆฝั่งกระเป๋าข้างฝั่งนี้ไม่มีนะครับ มันจะเป็น ท่อไอเสียเดิมอ่ะมันจะขึ้นมาเนี่ยม้วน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  แล้วก็ขึ้นมานี่นะครับ เนี่ยม้วนท่อขึ้นมานี่นะครับ มันก็จะมีท่อตรงนี้ ผมเปลี่ยนเป็นท่อแต่งก็ นะครับท่อทั่วไปนะไม่ใช่ โอเวอร์ซิ่งที่ราคา 2-3 หมื่นนะครับก็สู้ไม่ไหวหรอกนะครับก็เอาตามที่เราได้นะครับ ก็ ตรงนี้ก็เลย ของแต่งก็มีฝากระเป๋ามาใส่เพื่อไม่ให้มันเห็นโครงนะครับก็เลยซ่อนกองไว้ในนี้แล้วกันนะครับอันนี้คิดเอาเองนะครับผมทำเอาเอง นะ ไม่ทำเลียนแบบได้นะครับไม่ว่ากัน แล้วก็มี ปลั๊กหัวเทียน NGK น็อตน้ำมันเครื่องเป็นมิเนียม สีแดง ตรงนี้ก็ใส่ยึดสายสีแดง ประมาณนี้ฝั่งนี้นะครับ คอท่อก็เป็นคอแตนเลสแต่ขี่จนไหม้แล้ว นะครับ ไม่เพราะว่าผมใส่จุลดเสียงด้วยนะครับก็ เพื่อขี่ในตลาดได้มันเสียงดังไปก็ น่ารำคาญนะครับ โอเคก็มีพักเท้าหลังนะครับเดิมๆไม่มีพักเท้าหลังนะครับคันนี้ รถทะเบียนจดที่นั่งได้คนเดียวเขาก็เลยให้พักเท้ามาอันเดียว ครับซื้อเพื่อเบานะครับ 2,000 กว่าบาท ถือว่าสูงอยู่นะ แต่ก็ยังจับต้องได้อยู่ก็เป็นงานมีเนียมงานดีอยู่ นะครับงานไทยอันนี้งานไทย โอเค ฝั่งนี้ก็มีน็อตจุกจิกเล็กน้อยนะครับไม่ได้มีอะไรมาก มีน็อตยึดขา บางอย่างก็ทำเอาเองนะครับขายึด มีน็อตเปลี่ยนน็อตสแตนเลสท่อก็เป็นงานจีนทั่วไป นะครับ ขึ้นไปจ้างร้านเขาเชื่อมท่อให้นะ ส่วนล้อหลังยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับจานหลังก็เป็นจานเดิม ล้อเดิมยางเดิมเปลี่ยนโช้คเป็น YSS นะครับ ตัวนี้เป็นของเว็บ110เว็บ110นะครับสูง220หรือ230เดี๋ยวผมจำไม่ได้ แต่ค่อนข้างจะ ถ้าถามว่า แข็งนะครับแข็งกว่าเดิม แข็งกว่าเดิมนะถ้าตอบตรงๆเลยแต่ก็อาการดิ้นก็จะซับได้ดีกว่าโช้คเดิมนะครับ แต่ถ้าซ้อนสองอ่ะพอดีนะครับแต่ขี่คนเดียวรู้สึกว่าจะแข็งกว่าโช้คเดิม นะโอเคก็มี ถอดออกมีท้ายสั้นนะครับ ปกติบางคนเดิมจะเป็นพลาสติก เนี่ยตรงนี้จะเป็นพลาสติกยาวลงมานะครับ มันก็จะ ไม่แล้วแต่ชอบอะ ท้ายสั้นนะครับท้ายสั้นก็จะมีที่ติดทะเบียนอันนี้ซื้อเพิ่ม 1,000 บาทนะครับคิตาโกะของศูนย์อะไรคัมเฮาส์ ก็ติดทะเบียนเข้าไปนะครับ เนี่ยมันก็จะใหญ่หน่อยถ้าเป็นญี่ปุ่นมันก็จะดูพอดีอะนะครับ ประเทศญี่ปุ่นก็จะแผ่นนิดเดียวเองนะครับแต่บ้านเราทะเบียนมันใหญ่ไปหน่อยมันก็เลยดูไม่เข้ารถเท่าไหร่นะครับแต่ก็ด้วยความ ถูกต้องตามกฎหมายก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็มีบางโคลนหลังก็จะเป็น เป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับเป็นเหล็ก ตะแกรงนี่ซื้อเพิ่มนะครับตะแกรง ไม่รู้ว่าเป็นของ G ครับหรือถึงคีทาโกะของผมซื้ออยู่ศูนย์นั่นแหละ1,000 กว่าบาท 1,200เฮ้ยหรือ 1,100นี่แหละนะครับ โอเคมันก็จะมีหลายหลายแบบนะ ต่อไปตรงไหนอีก ตัวเบาะเดิมอันนี้เบาะเดิมนุ่มนะครับ นุ่มถือว่านุ่มเลย แล้วก็มี แค่นี้เองก็มีน็อตสแตนเลสน็อตสเตอร์น็อตอะไรพวกเนี้ยกระเป๋าข้างฝั่งนี้ก็จะมีข้างในไม่มีอะไรเลยนอกจากประแจกับคู่มือรถ ตรงนี้อันนี้ศูนย์บอกว่าเป็นที่ เก็บหมวกกันน็อกคือเอาสลิงคล้องเราต้องซื้อสลิงครับไม่มีมาแถมนะครับ แล้วก็มี น็อตตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับน็อตจานไฟแล้วก็ขาตั้ง ลาซาด้า บางอย่างเราก็ไม่ต้องซื้อแพงก็ได้ ก็มีทะเบียนแค่นี้แหละครับ ฝั่งนี้นะฮะเครื่องยนต์ยังไม่ทำอะไรมันนะครับ เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราดูหน้าปัดมันหน่อยนึง ก็เป็น ดิจิตอลนะครับ ผมเปิด ปิ๊บรอมันกระพริบกระพริบปึ๊บปึ๊บก็คือโอเคแล้วนะครับ ก็สตาร์ทฟังเสียง อันนี้ก็ท่อประมาณนี้ไม่ได้ ถอดจุกออกนะครับ พอหน่อยหนึ่งไม่ได้ดังมาก แต่ข้อเสียถอดกรองออกมันไม่เหมือนรถคาบูมันจะ เสียงดูดมันจะดังอ่ะครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลดูนะ คือ ปิดแป๊บนึงไม่มีวัดรอบนะครับ วัดรอบต้องไปซื้อเพิ่มเอาของทากาวะ น่าจะ 5-6 พัน 7,000 เลยแหละ ครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Monkey 125ถามความเร็วว่าความเร็ว ได้เท่าไหร่นะครับ ผมลองถ้านั่งขับเลยได้90ถ้าหมอบเลยได้100นะครับ ตัวผมน้ำหนัก70แล้วนะครับ70ก็ถ้าคนตัวเล็กหน่อยอาจจะได้100นิดๆก็ได้ประมาณนี้แหละรถมัน ได้แค่นี้นะครับ ก็โอเคแต่ว่าเขาแค่ว่าเครื่องบล็อกเก่าแรงกว่านะครับ เขาก็ถ้าใครอยากแรงก็ไปเครื่องรุ่นเก่านะครับถ้าใคร รถเดิมๆก็บล็อกใหม่ก็ประหยัดน้ำมันกว่าเขาเป็นเทคโนโลยีใหม่5 เกียร์ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับการ รีวิวนะครับ Monkey 125ของผมนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ฝากกดติดตาม KuGame Channel ด้วยนะครับเดี๋ยว มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับโอเคครับสวัสดีครับ